อ่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Happy New Year นะครับ
เงียบมากเลยค่ะ
Happy New Year เราไปจ้ะ
เอาไปนะ
Happy New Year นะคะ
เอออยู่กับกินกับพีทุกปีทุกปีเลยอ่ะ
Happy New Year นะครับพี่ หนุ่ม
Happy New Year กันพี่กินลูก
ครับ ก็ 6 ปีแล้วครับที่เซ็นทรัลครับผมก็ปีนี้
ทั้งเวอร์ ปีนี้เป็นไงบ้างกับเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกปีหนึ่งของกิน พี
Happy New Year นะครับทุกคน
อ่า
อ๋อ
เจอ
คอนเซ็ปต์วันนี้คือ Tribute to Love ครับผมบอกว่าให้คนรักกันครับแล้วก็เป็นปีที่
อ่า อ่า
6 แล้วที่ได้มา centralwOrld ครับรู้สึกไง
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น สิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าทุกๆเขาดาวเราจะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยปีนี้
ครับ
ผมกับพีพีก็ 26 จะ 27 กันแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่ 20 นะครับตั้งแต่ 20 21 ก็ ดีใจที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์ทุกครั้งแล้วก็ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศการเขาดาวน์ที่ดีที่สุดสำหรับเราตลอดครับ
ครับ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหม6 ปี7 ปีที่ผ่านมาสำหรับบรรยากาศที่นี่
ก็เหมือนเดิมนะหนูว่าก็ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมพี่ๆทุกคนเราก็เจอกันมา 6 ปีแล้ว แล้วก็ทาง centralwOrld ก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นแบบ
อืม
ในส่วนของความอลังการความยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปี
อย่างขึ้นชื่อว่าเป็น Times Square of Asia
ครับผมใช่ก็ผมว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีธีมหรือว่ามีแบบคอนเซปต์ในการเฉลิมฉลองกันเข้าปีใหม่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยหรือว่าบางปีก็ โควิดบ้างอะไรบ้างเจอเรื่องนี้ส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็สวยงามครับผม
พูดถึงโชว์บนเวทีวันนี้หน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างกับโชว์บนเวทีวันนี้
ก็ดีดีครับดีครับก็รู้สึกว่า
อืม
ทุกๆปีที่เรามีโอกาสได้มาขึ้นที่ centralwOrld อะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม เตรียมโชว์พิเศษเตรียมแบบเพลงพิเศษมาสำหรับวันพิเศษพิเศษก้าวข้ามปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ร้องเพลงที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยทั้ง ของพี่พีเดี่ยวด้วยของผมเดี่ยวด้วยแล้วก็ที่มาร้องด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
เพลงคู่เป็นไงครับพี่
เพลงคู่เหรอคะ
เพลงโชว์คู่เป็นไงบ้าง
เพลงคู่หัวใจผูกกันครับผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันครับแล้วก็
อืม
พออยู่ในบรรยากาศ moment ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งครับผม
ใครเลือกเพลงนี้พี่กิน
ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับ
อ่า moment บนเวทีเป็นไงบ้างครับเขานานแล้วห่างกันเลยไม่ได้โชว์คู่กันนานมาก
ก็ นานครับนานนานเลยแล้วก็ผมว่า นานแล้วนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้ว
ใช่ ใช่แฟนแฟนแฟนให้กำลังใจเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ผมว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในช่วงของการที่เราจะมา Tribute to Love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยเรา
ได้
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับผม
พี่ทีเป็นไงบ้างลูก
ก็
ทุกคนอะไร
หัวใจผูกกันครับก็ถือว่าเป็นเพลงแบบว่า
แต่ อ่า
<laughs> คือเราเคยได้ยินมาแบบว่า
ฮะ
นานมากๆแล้วครับผมก็เป็นความแบบที่บิวกิ้นบอกแหละครับเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างนี้แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซ็ปต์ Tribute to Love ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
ว้
เอาปิดไฟไล่
ก็
าวใครปิดไฟทำไม
เหรอเนี่ย
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ เค
Happy New Year
เฮีย Happy New Year อีกรอบ ปิดไฟแล้ว
Happy New Year นะฮะ
ครับ
Recap ชีวิตของกิ้นกับพีในปีที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างกับการทำงานด้วยกัน
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างเป็นปีที่ คือปีที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อย แต่ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยคนละแบบอะไรเงี้ยครับผมปีนี้ส่วนใหญ่ของปีก็จะเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตมากกว่า ก็มี3 คอนเสิร์ตเลย
ปีแล้วปีแล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ปีนี้เหรอ ปีนี้10คอนเสิร์ต
ปี
อ่าปีที่แล้ว
เฮ้ยไม่ไหว เฮ้ยไม่ไหว
ที่ไปเลย
ฮะ
เออ
ปีนี้ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งประกาศไปจะมี fansign ครับผม 3เมืองครับที่ประเทศจีน
อ่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปล่อยอัลบั้มออกมาครับ
อืม
ส่วนอันนี้คือ plan สำหรับครึ่งปีแรกครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกเลยก็คือ3คอนเสิร์ต แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต wedding ด้วยคู่กันมีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาเก๊าแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยครับ ก็ถือว่าโอเคเหนื่อยแต่ก็สนุกครับ
พี่กิ้นละปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเหนื่อยเอาการเหมือนกันเรา
ก็ปีที่ผ่านมาก็จริงๆก็ถือว่าเป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่ดีแล้วก็ หลักๆก็นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเขาเพราะเขามีคอนเดี่ยวด้วยเขาไปทัวร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม
ซองแดงแต่งผีแล้วก็
อืม
The Wedding Concert อย่างเงี้ยแต่ของผมจริงๆแล้ว ปีแล้วผมไป ใช้เวลากับการเรียนมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งจบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เหมือนเราได้ออกจาก
อ่า
pattern อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าทำงานมาหลายๆปีหลายๆปีหลายๆปีแล้วก็พัฒนาตัวเองมา ในสายของการทำงานเลยครับส่วนปีแล้วเราก็มีโอกาสได้กลับไปสู่ โลกของการศึกษาบ้าง แล้วก็ได้ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งไปได้ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ inspire แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้พัฒนาตัวเองแบบ ในรูปแบบที่มีความสุขมาก
แต่มีผลงานหลายซิงเกิลที่ปล่อยมาเหมือนกันในช่วงปีรอบปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็มีเพลงจาก ซองแดงแต่งผีที่เราทำด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกซิงเกิลแล้วก็ปิดอัลบั้มด้วยครับปิดอัลบั้มด้วย
อืม ปีหน้า
แต่ปีนี้ต่างหากล่ะ
ปีหน้า ปีนี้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 
ปีนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะมีคอนเสิร์ต
จะมีคอนเสิร์ต
เดี่ยวนะครับใน
อืม
ไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่า
อืม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆก็เริ่มซ้อมแล้วแล้วก็ จากปีนี้เป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โฟกัสยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยครับ
อืม
อย่างเดียวเลย
ของพี่มี fansign
มี fansign ครับผมแล้วก็มีปล่อยอัลบั้ม
งานคู่จะมีอีกไหมครับปีนี้
งานคู่จะมีอีกไหม
หลายคนอยากดูผลงานการแสดง
การแสดงคู่เหรอครับ
อย่าว่าแต่แสดงคู่เลยครับแสดงจะเดี่ยวจะคู่ตอนเนี้ย
เออ
ยังไม่มีแล้ว
<laughs>
<laughs> หาเวลาให้ได้ก่อน
ฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีเนาะถ้ามีโอกาส
อืม
ครับ
ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาครับผม
หวังได้ไหมคะแฟนๆหวังได้ไหมคะ
เอาหวังเหรอฮะ
เออ
หวังเยอะก็ผิดหวังเยอะนะคะ
อ่
อ่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
า
อ่า
อย่าเป็นอาหวังนะคะ
<laughs>
อ่ะมาปีนี้แล้วอวยพรให้กันหน่อยพี่กินทำงานมาด้วยกันโอ้ย7 6 7 ปีแล้วเนาะ
ได้ครับ ก็ทำงานด้วยกันมา ทำงานจริงๆน่าจะ7 ปีเนาะอยู่ด้วยกันมาก็น่าประมาณเกือบ10
อืม
ปีแล้วครับน่าจะปีที่10แล้วปีนี้พอดีก็จริงๆก็พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจกับเขาทุกในทุกๆก้าวนะครับทุกๆ step ที่เขาทำงานมาเลยแล้วก็จริงๆบิวกิ้นก็บิวกิ้นเก่งอยู่แล้วบิวกิ้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็ขอให้ ทุกๆการทำงานอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วก็ จริงๆพี่ว่า ทุกๆคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขาก็พร้อม support บิวกิ้นเสมอแล้วก็ ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาส ได้มารู้จักกันแล้วก็ได้ทำงานด้วยกัน
รับพรรับพรครับ
สาธุค่ะ
เออ
รับพรครับ
อ่ะพี่กินล่ะ
ก็ สำหรับปี 2026 ก็ขอให้พีพี มีแต่งานที่ดีๆเข้ามา มีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาครับผม แล้วก็ขอให้ เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดอยู่แล้วเขา อู้ฟู่ร่ำรวย <laughs> ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน เพราะว่าผมว่าก็ การไม่มีโรคภัยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมแล้วก็ขอให้ได้ทำงานที่อยากทำอยู่รายล้อมไปด้วย คนรักแล้ว ก็ขอให้ มีความสุขมากแล้วกันผมว่าขอแค่มีความสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ขอให้ได้ทำได้เจอได้มีได้ทุกอย่างอย่างที่อยากจะมี แล้วก็คิดว่า พีพีเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วเหมือนกันอย่างปีที่แล้ว หรือที่ผ่านมาเขาก็ทำอะไรมามากมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมายนะครับผมทั้งพีพีแล้วคนรอบตัวพีพีเพื่อนครอบครัวตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเรามองไปที่เขาแล้วเราก็รู้สึก ดีใจกับทุกๆความสำเร็จของเขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็รอเชียร์อยู่ตลอดครับ
อวยพรแฟนๆหน่อยปีใหม่แล้ว อ่ะพี่ก่อน
ก็สำหรับปี 2026 นี้ก็ จริงๆก็ คล้ายๆกับที่อวยพรพีพีนะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ ทุกๆคนมี ช่วงเวลาที่ดีมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว มี คนดีๆอยู่รอบตัวมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว มีโอกาสดีๆ มี เอ๊ะนี่ผมเป็นผู้ว่าแล้วป่ะเนี่ยหรืออะไร
ต่อให้ก็มีความมีโอกาสที่ดี
โอ้โหตายแล้ว
มีความรักที่ดี แล้วก็คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับผม
อ่ะ
แล้วก็ปีหน้าปีใหม่ก็เป็นปีแบบว่า
อ่ะ
แห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็อะไรที่ ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใหม่
ขอให้เอาหวังทุกคนสมหวังครับผม
ใช่
โอเค
นะคะเอาหวัง
ครับผมอ่ะโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
ับสวัสดีปีใหม่ครับพี่เยียครับ
Happy New Year ครับทุกคน Happy New Year ครับ
บขอบคุณครับ
พี่พีลูก
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีครับ
Happy New Year ครับ